Hello ทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ เราก็จะมาเล่น Anime Battle Arena กันนะทุกคนเพราะว่ามันมีตัวใหม่ add เข้ามานั่นเองนะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยมี add เข้ามา2ตัวแหละ แต่ผมจะมาใช้ให้ดูแค่ตัวเดียวนะครับ ผมไม่ต้องบอกชื่อทุกคนก็คงรู้จักหรอกมั้งว่าไอ้ตัวนี้มันคือตัวอะไรเนี่ย มันก็คือโกโจซาโตรุนั่นเองนะครับ ก็ตัวละครตัวนี้เนี่ย มันก็เป็นตัวละครตัวใหม่ที่เพิ่ง add เข้ามาวันนี้นะ ราคา 2,500 บาท
Wow!
แต่ตอนแรกเนี่ยเขาลืมเปลี่ยนราคานะครับแม่งตอนที่มันเข้ามาตอนแรกราคา 9999999 โอ้โห ใครจะไปเก็บเงินซื้อวะถามหน่อย ก็มันก็เป็นราคาตอนที่เขา test นะครับเขาแบบไม่อยากให้ใครซื้อไง แล้วก็ไม่อยากให้ใครรู้ราคาด้วยนะครับเขาเลยปรับราคาไว้อย่างนั้นนะ ก็แล้วก็มาดู skill ของโกโจกันเลยดีกว่านะทุกคน ผมว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างโหดนะครับมาดู skill แรกกันเลยครับ Red Reversal นี่นะ แมว มันก็ใช้เดี๋ยวแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นนะ skill นี้เนี่ย guard break ด้วยโคตรโกงอ่ะ ก็ skill ที่2ต่อกันเลยนะครับ skill ที่2เนี่ยเป็น skill ที่เอามือตบหน้าแล้วมันก็จะว้าไปตีข้างหลังต่อนะครับคอยดู นี่นะครับโคตรโหดเลย แล้วก็มาดูที่ skill ที่3นะครับ skill นี้เนี่ย เราสามารถใช้ได้หลายแบบนะครับ เราสามารถปล่อยมันออกไปแล้วก็ให้มันระเบิดได้นะครับ อย่างนี้ หรือว่าเราจะกดใช้ skill แล้วก็กดใช้ skill ซ้ำอีกรอบเพื่อให้มันระเบิดกลางอากาศก็ได้นะครับดู นี่เห็นปะไม่ต้องรอให้มันกระเด็นไปไกลเลยนะครับ ถ้าเกิดเรากดอีกรอบเนี่ยมันจะระเบิดกลางอากาศเลย skill ที่3เนี่ย โคตรโหด แล้วก็มาที่ skill สุดท้ายนะ skill สุดท้ายเนี่ยผมบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยเด็ดนะ เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยปกติเวลาเคาน์เตอร์แล้วมันจะหมดเลยใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดเรากดเคาน์เตอร์แล้วเนี่ย แล้วถ้าเกิดเราเคาน์เตอร์โดนเนี่ย skill มันจะใช้ได้อีกนะครับใช้ได้เรื่อยๆเลยถ้าเกิดเราเคาน์เตอร์โดนอ่ะคอยดู นี่นะครับเห็นไหม มันไม่ cooldown นะครับ ถ้าเกิดเราเคาน์เตอร์โดนอ่ะโคตรเกรียน โอ๊ย ก็มาต่อที่ skill ตอนแปลงร่างเลยดีกว่าทุกคนเนี่ย แปลงร่างมันก็โคตรเท่ แต่แปลงร่างมันถอด อะไรนะผ้าปิดตานะครับตอนแรกจะพูดว่าแว่นแล้วมันชอบพูดว่าแว่นนะเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมาดูที่ skill แรกกันเลยนะครับ skill แรกเนี่ย แบ็คแฮนด์นะแต่เป็นเวอร์ชั่นที่โหดกว่า นี่ แรงกว่าเดิมครึ่งหลอดอะคิดดูแล้วกัน แล้วก็ไอ้ skill แบ็คแฮนด์เนี่ยเราสามารถใช้ combo กับ skill 2ของเราได้นะครับ Unlimited Void อะคอยดูนะครับ ผมจะทำให้ดูนะว่ามันใช้ร่วมกันยังไงนะคอยดู แล้วก็กดแบ็คแฮนด์เลยนะครับ เห็นป่ะแม่ง warp ไปตบเลยนะ ถ้าเกิดอยู่ใน Infinite Void อะ
Wow.
มันเป็นการเปิดโดเมนนะ แต่โดเมนเนี่ยมันอยู่แป๊บเดียวหมดแล้วเนี่ย ตอนอยู่ในโดเมนอ่ะมันจะทำให้ skill Stronger Backhand อ่ะ เล็งใครก็ได้ฮะ warp ไปตบใครก็ได้เลย แล้วก็ skill ที่2เนี่ยก็อย่างที่ผมใช้ไปให้ดูเมื่อกี้นะ มันเป็นการเปิดโดเมน หรือว่าเปิดอาณาเขตนั่นแหละครับ มันจะทำให้ skill ทุก skill ของเราเนี่ย damage แรงขึ้นนะ แล้วก็ทำให้ skill Backhand เนี่ย warp ไปตบผมลองดูดิมันใช้ได้กับ skill อื่นได้อีกหรือเปล่านะครับ Infinite Domain แล้วก็ Hollow Purple เออแม่ง เมื่อกี้มันเปลี่ยนทางได้ด้วยเหรอทำไมอยู่ดีมันเอียงไปหายนั่นวะ เอาใหม่ดิเฮ้ย Hollow Purple มันใช้ได้ครั้งเดียวนี่หว่าแปลงร่างอะ มันต้องรอแปลงร่างครั้งหน้านะครับ เดี๋ยวลองใช้ Infinite Void กับ Collapsing Blue ดีกว่านะครับ ดูดิ วิวก็อันนี้จะเหมือนเดิมนะเนี่ย ไม่มีอะไรแตกต่าง ไอดูเหมือนว่า Infinite Void เนี่ยมันจะ buff แค่ Stronger Backhand นะครับ แต่ผมเคยใช้ Infinite Void ร่วมกับ Hollow Purple นะ แต่ว่ามันไม่มี damage อะผมใช้ในเซิร์ฟธรรมดาทำไมก็ไม่รู้นะ ผมก็แนะนำว่า ตอนนี้เนี่ยอย่าเพิ่งใช้ดีกว่านะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็น bug หรืออะไรนะ ลองดูใหม่ก่อน ทำไมมันใช้ Infinite Void แล้ว ไอ้ Purple Hollow เนี่ย มันไม่มี damage นะครับ เออ ทำไมมันเอียงไปทางนู้นวะ สงสัยถ้าเกิดเปิด แล้วมันจะ warp ไปหาไอ้คนที่อยู่ใกล้ๆแน่เลยนะครับ ถ้าเกิดใช้ใน Infinite Void อะถือว่าโก้นะว่า skill มันอย่างโกงอ่ะ ดูอีกรอบ เนี่ย hitbox มันใหญ่ขึ้นด้วยนะไอ้ท่าดึงอ่ะถ้าเกิดเราแปลงร่างนะ ก็เป็นไงกันบ้างครับทุกคนนั่นก็เป็น skill ทั้งหมดของโกโจนะครับ ผมก็จะมาใช้ skill ให้ดูแค่นี้แหละครับ ทุกคนก็คงจะพอเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าโกโจเนี่ย skill มันเป็นยังไง แล้วก็ถ้าเกิดมีใครอยากดูผมเอาไปสู้เนี่ยก็สามารถดูต่อได้เลยนะ เพราะว่าผมจะเอาโกโจเนี่ย ไปเล่นให้ดูนะครับ ปกติตัวที่ผมเอามาเล่นเนี่ย ผมจะชอบเอาไปลง rank ใช่ไหม แต่สำหรับโกโจเนี่ยไม่ใช่นะ โกโจเนี่ยผมว่ามันจะโหดก็ต่อเมื่อเอาไปเล่นหลาย ๆ คนนะ ไอตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดเล่นคนเดียวอ่ะ ไม่ใช่เดถ้าเกิด1-1อ่ะมันจะเก็บ point ค่อนข้างยากนะครับ
Okay.
แต่ถ้าเกิดเราเอาไปลงโหมดปกติอ่ะที่มีคนหลาย ๆ คนมารุมแก๊งอ่ะ มันจะทำให้แบบเก็บ point ง่าย แล้วก็แปลงร่างง่ายนะสำหรับโกโจเนี่ยเพราะ skill มันดึงไง เนี่ยอย่างที่เห็นนะมันไม่ต้องเข้าใกล้เท่าไหร่เลย skill โกโจเนี่ย เออเอาจริงๆมันก็เข้าใกล้เลยครับเนี่ยมันมี skill เนี้ยที่มันต้องตัวติดกันเลยไม่งั้นไม่โดนนะ เนี่ยเออแล้วผมก็ลืมพูดไปอีกอย่างหนึ่งนะ ทุกคนเห็นใช่ไหมฮะเมื่อกี้เนี่ย ผมใช้ skill Red Reversal แล้วผม warp ไปข้างหลังอ่ะ ผมก็ไม่รู้นะว่าเทคนิคในการทำอย่างนั้นน่ะ มันต้องทำยังไงนะเดี๋ยวดูอีกรอบ แล้วมันก็ warp มาเองนะผมก็ไม่รู้ว่า เราต้องทำยังไงให้มัน warp ไปนะเพราะปกติเนี่ยมันจะไม่ warp นะครับแต่ถ้าเกิดให้ผมเดาเนี่ยเราต้องใช้ skill Infinity ให้โดนก่อนนะครับ คอยดูนะ เฮ้ย อ๋อมันเอาไปใช้เป็น combo แน่เลยคอยดูครับ เนี่ย Infinity โดนแล้วก็1 2 3 4แล้วก็ Red Reversal นะครับมันก็จะ warp ไปข้างหลัง เอาล่ะเราไปเซิร์ฟธรรมดากันดีกว่าครับ ก็มากันแล้วนะแต่ว่าเรารอให้เขาเล่นกันจบ map ก่อนดีกว่านะเพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าไปตอนนี้เนี่ยโอกาสได้ที่หนึ่งมันจะน้อยมากนะครับก็ตอนเล่นอาจจะแบบพูดน้อยๆหน่อยนะเพราะว่า ตั้งสมาธิ Pay to win อ้าว โหมดทีมว่ะ โหมดทีมนี่เก็บ point ยากกว่า Free for All นะเพราะแม่งมันจะมีเพื่อนไง มันใช้ skill ได้ไม่ได้ใส่ทุกคนนะผมอยู่ทีมสีฟ้าเหรอเนี่ยมา เฮ้ยนี่มันทีม3ทีมนี่หว่าฮึบ แล้วมันดึงไปตรงนั้นอีกโอ้โห น่าจะ AFK ใน map นี้ไม่ได้เอ้ย โอ้โหมันมีตัวยุ่งเนี่ยเห็นไหมครับผมเกลียด Free for All ว่าอย่างนี้แหละไม่ใช่ Free for All เซิร์ฟธรรมดาแต่ว่า มันสนุกดีนะครับสำหรับโกโจนะนี่นะเห็นไหมโกโจแม่งโก้ โอ้ยอู้เคาน์เตอร์ไม่ได้แล้วแม่ง มันไม่ใช่ว่าไม่ได้ดิผมใช้ skill counter ไปนานแล้วนะครับอย่างที่ทุกคนรู้แหละ skill counter เนี่ยช่วงเวลาในการเคาน์เตอร์ของแม่งแป๊บเดียวนะ แต่ว่าของสำหรับโกโจเนี่ยผมยอมให้ได้อยู่นะเพราะว่าถ้าเกิดใช้โดนเนี่ยมันสแปมได้เลยครับ นี่ไงล่ะ โอ้ยเมื่อกี้นึกว่าโกโจไม่ใช่เพื่อนแบ็คแฮนด์เอ้ยว้าว เธอธรรมดามก็จะนวลๆอย่างเงี้ยแหละครับเฮ้ย มาเอาใหม่ เฮ้ยพวกนายเนี่ย ชอบเข้ามายุ่งกันจริงๆ กระสุนวงจักรไม่ใช่กระสุนวงจักรฟันปักษา ไอ้น่ะพอผมเคาน์เตอร์มันก็ไม่ตีทำไมเขารู้ดีจังวะ มา ฮึบดึง มีโกโจแปลงร่างนั่นมันเพื่อนนี่ว่าใช้ skill ใส่เพื่อนอีกแล้วโอ้ ถึงเวลาแล้ว นี่แล้ว Unlimited Void ขอหน่อยเถอะ ขอหน่อยเถอะ เฮ้ย อาเดเกะคุ้งนายจะเกินไปแล้ว เอ้าเฮ้ย อ๋อมีคนดึงขึ้นไป เนี่ยเพื่อนตัวเองก็ชอบขัด combo เรานะเห็นไหมทีมเดียวกันแม่งก็ ชอบมีคนในทีมดึงขัด combo Infinite Void วาไปตบงอแล้วก็ skill 3เอ้า โดนเคาน์เตอร์ เป็นไงอะทุกคนเราโกโจเนี่ย เอาไปเล่นเซิร์ฟธรรมดามันก็โนอย่างนี้แหละครับ เงาเฮ้ยทำไมมันเดินออกได้นะเฮ้ยเพื่อนนายแหลกแล้ว ก็เป็นไงบ้างครับทุกคนนั่นก็เป็นทั้งหมดของโกโจนะครับ อย่างที่เห็นนะ โกโจแม่งโคตรโหดเลย โกโจเนี่ยถึงมันจะแบบ มันดูเหมือนจะเก็บ point ไม่ค่อยได้นะ skill มันเนี่ยแต่ว่ามันเก็บ point ดีมากนะ skill โกโจเนี่ย ก็ถ้าเกิดใครอยากลองซื้อมาเล่นก็ซื้อมาเล่นได้นะเพราะมันโหดจริงๆแหละผมตอนแรกก็นึกว่าราคามันจะแบบ 4,000 นะแต่ว่ามันแค่ 2,500 เองนะ ก็ถือว่าถูกแม่งแพงกว่าไซตามะแค่100เดียวเองสำหรับวันนี้เนี่ยก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้ครับทุกคน เจอกันใหม่วันหลังครับวันนี้ขอตัวจากมันก่อนนะครับเพียงเท่านี้แหละ สวัสดีครับ